ของพี่แก้วเนี่ยเวลาถักเนี่ยท่านจะปาดนะครับ ปาดอ่าลนเชือกปุ๊บปาดขวาลนเชือกปุ๊บปาดขวา
อ๋อ
นะครับ ให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับนะจะปาดขวา
ครับจะเป็นเชือกดำอย่างนี้ทั้งหมดใช่ป่ะ
เชือกดำครับนะตั้งแต่ของพระอาจารย์มาเนี่ยคือเป็นเชือกดำเบี้ยแก้เนี่ยจะอุดผงพุทธคุณของหลวงพ่อนะหลายหลายอย่างมากนะครับ
อ๋อ
ซึ่ง ท่านพระอาจารย์นี่
นี่นะ
ให้ให้ทางคณะกรรมการวัดช่วยกันอุดนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นแผ่นตะกรุดเงิน ท่านพระอาจารย์จานมือนะครับ
อ๋อ ครับ
นะแล้วจะมีต่อโค้ดนะครับ ส่วนในรอบตัวเบี้ยเนี่ยนะครับ พระอาจารย์ท่านก็จานมือเองทั้งหมด
อ๋อ
นะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่นะครับท่านใหม่
ผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับก็อยากจะให้ อ่าท่านใหม่เล่าเกี่ยวกับตะกรุด รุ่นสองไตรมาสหกห้าของพระอาจารย์พลให้ ศิษยานุศิษย์ใหม่ๆได้ทราบข้อมูลหน่อยครับ
ครับแล้วก็ สำหรับตะกรุดนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นไตรมาสที่สองท่านพระอาจารย์นะครับ
ครับ
ที่ว่าจานเต็มสูตรนะครับ ถ้า เป็นไตรมาสแรกก็คือของปีที่แล้วหมดไปแล้วนะครับนะเปิดจองจนหมดไปแล้ว
อืม
อันนี้คือไตรมาสที่สองนะครับ ก็จะมีการดูโค้ดง่ายๆนะครับ พระอาจารย์อยากให้อนาคตจะได้แบ่งแยกถูกว่าแต่ละปีคือปีไหนนะครับ ก็จะมีโค้ดพอสำเภาแล้วก็เลขสองก็คือไตรมาสที่สองนะครับ
ครับ
แล้วจะมีโค้ดวถดาวกระจายนะครับ
ครับ
ซึ่งพระอาจารย์ตั้งใจจานนะครับนะจานแบบเต็มสูตรตามตำรับตำราของพ่อเพี้ยนเลยนะครับ
อืม ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ถักโดยพี่แก้วม้วนโดยพี่แก้วนะครับ
อืม
นะอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของวัดของเราเลยนะครับนะ คือหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลนะครับนะแต่ของวัดเรานี่ถือว่านะตะกรุดโทนนะครับ เป็นที่เลื่องลือนะครับ เป็นที่เรื่องลือ เป็นที่ต้องการของคณะศิษยานุศิษย์นะครับ อย่างท่านพระอาจารย์ออกมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นรุ่นที่สองนะครับนะของปีอ่าไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ
พี่แก้วนี่ก็คือนักแก้วที่คนถักตะกรุดของหลวงพ่อใช่ไหม
ใช่ครับนะถักตั้งแต่สมัยหลวงพ่อจนมาสืบอ่าอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นหลานนะครับ
อ่า
พระอาจารย์ที่ท่านเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อนะครับ
อ่า ครับ ครับ
เป็นพระอุปถากหลวงพ่อ เป็นพระเลขาหลวงพ่ออยู่กับหลวงพ่อมา
อืม
ยี่สิบ กว่าพรรษาครับนะแล้วก็ได้รับถ่ายทอดนะครับสรรพวิชาจากหลวงพ่อโดยตรง
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่าท่านเรียกว่าอยู่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อนะอยู่ใกล้ชิดกับหลวงพ่อ
ครับ
แล้วหลวงพ่อก็จะสอนบ้างครูพักรักจำบ้างนะครับในการทำตะกรุดหรือว่าการ
ครับ อืม
ที่ว่าจะอาบน้ำมนต์ก็ดีนะครับ
อืม
เจิมรถนะครับ เจิมบ้านเจิมอะไรนี่ก็คือท่านพระอาจารย์เนี่ยทำแทนหลวงพ่อตั้งแต่สมัยหลวงพ่ออยู่แล้วนะครับ
ครับ ตะกรุดรุ่นนี้นี่เป็นแผ่นทองเหลืองหรือทองแดง
แผ่นทองเหลืองครับนะของพระอาจารย์ยังไม่มีแผ่นทองแดงนะครับนะตั้งแต่ออกมานะครับ
เป็นทองเหลือง
รุ่นหนึ่งก็คือแผ่นทองเหลือง รุ่นสองนี่ก็คือแผ่นทองเหลือง
อืม
แล้วก็จะมีตะกรุดเงินที่ออกอายุวัฒนมงคลนะครับ ที่ผ่านมานะครับ
อืม
แล้วก็ตะกรุดสามกษัตริย์
ครับ ครับ
นะครับ
ที่ว่าต่อโค้ดพอสำเภาแล้วก็เลขสองนี่หมายความว่าเป็นรุ่นสองใช่ไหมหรือ
ใช่ครับพอสำเภาก็คือชื่อย่อของท่านพระอาจารย์นะครับ
ของไตรมาสเออ
ส่วนเลขสองนี่คือเป็นรุ่นสองไตรมาสที่สอง
ครับ
นะครับ ก็คือจะแยกกันตะกรุดไตรมาสนะครับนั่นก็ของรุ่นแรกก็จะต่อโค้ดเลขหนึ่งเป็นเลขหนึ่งไทยนะครับ
อืม ครับ
เลขหนึ่งไทยแล้วก็เลขสองไทย
ครับ อืมแล้วก็จะมีวอถอดาวกระจาย
มีวถอดาวกระจายให้อ่าเพื่อจะได้อนาคตจะได้แยกกันถูกนะครับ
อ๋อ ครับ
ว่ารุ่นไหนรุ่นไหนไม่เหมือนของหลวงพ่อหลวงพ่อแยกกันยากมากนะครับ ต้องดูกันโอ้โห
<laughs>
เพราะว่าสมัยก่อนนี่ก่อนที่พี่แก้วจะถักก็จะมีหลายๆท่านที่ถักด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าของพี่แก้วเนี่ยเวลาถักเนี่ยท่านจะปาดนะครับ
อืม
ปาดอ่าลนเชือกปุ๊บปาดขวาลนเชือกปุ๊บปาดขวา
อ๋อ
นะครับ ให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับนะ
ครับ
เวลาลนเชือกปุ๊บเนี่ยจะปาดขวา
จะเป็นเชือกดำอย่างนี้ทั้งหมดใช่ไหม
เชือกดำครับนะตั้งแต่ของพระอาจารย์มาเนี่ยคือเป็นเชือกดำ
เห็นว่าจำนวนสร้างแค่ สี่ร้อยหกสิบ ดอกเองนี่
สี่ร้อยหกสิบ ดอกครับนะอันนี้นะ
น้อยมากนะ
ปีที่แล้วออก สี่ร้อย ดอกไม่พอนะครับปีนี้พระอาจารย์เลยเพิ่มมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับทั้งหมด
ครับ อ่าครับ
สี่ร้อยหกสิบ ดอก
ครับ
นะครับ
แล้วตอนนี้เปิดให้บูชาแล้วใช่ไหม
เปิดให้บูชาแล้วครับ เริ่มวันนี้วันแรกเลย
ดอกละเท่าไหร่
นะครับ ดอกละห้าร้อย บาทนะครับ ดอกละห้าร้อย
อืม
บาท เรียกว่าก็ถ้าพูดถึงพุทธคุณก็ถือว่าคุ้มนะครับคุ้ม
ครับ
คุ้ม เพราะว่าท่านพระอาจารย์เนี่ยนั่งจานเองนะครับ ตีเส้นตีอะไรเองหมดนะครับนะ
ครับ
ทำเองหมดนะครับ ก็ตั้งใจทำนะครับนะในอักขระที่จานทุกอักขระนี่คือว่านะได้ร่ำเรียนจากหลวงพ่อมาโดยตรง
อืม ครับ ถ้า เดินทางมาวัดไม่ได้เนี่ย
ก็สามารถบูชาได้ทางเพจเลยครับ
บูชา เพจวัดใช่ไหม
ครับ เพจของวัดโดยตรง
อ๋อ
นะครับ ก็จะมีแค่เสียค่าส่ง หกสิบ บาท
อืม
นะครับ จากราคาที่ออกจากวัดนะครับ เสียค่าส่ง
ครับ
หกสิบ บาท
ท่านใหม่นี้ก็คือที่ไลฟ์สดของวัดอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็สามารถทักในตอนไลฟ์สดก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ไลฟ์สดก็ได้ แล้วปีนี้ไตรมาสนี้ก็จะมีมีตะกรุดแล้วก็เบี้ยแก้นะครับนะปีนี้มี
อ๋อมีเบี้ยแก้ด้วย
มีเบี้ยแก้มหิทธินะครับ
อืม
เป็นมีเบี้ยแก้นะครับนะด้านหลังจะด้านในตัวเบี้ยแก้เนี่ยจะอุดผงพุทธคุณของหลวงพ่อนะหลายหลายอย่างมากนะครับ
อ๋อ
ซึ่งท่านพระอาจารย์นี่ให้ให้ทางคณะกรรมการวัดช่วยกันอุดนะครับ
นี่นะ
แล้วก็ด้านหลังนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นแผ่นตะกรุดเงิน ท่านพระอาจารย์จานมือนะครับ
อ๋อ ครับ
นะแล้วจะมีต่อโค้ดนะครับ ส่วนในรอบตัวเบี้ยเนี่ยนะครับ พระอาจารย์ท่านก็จานมือเองทั้งหมดนะครับแล้วก็ถักให้เรียบร้อยนะครับ
อ๋อ เป็นของปีหกห้านี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับของไตรมาสนี้ออกพร้อมกับตะกรุดเลยครับนะ
อ๋อ ตอนนี้เปิดให้บูชาแล้ว
เปิดให้บูชาแล้วครับตั้งแต่วันนี้นะ
ตัวละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ห้าร้อยบาทนะครับนะห้าร้อยบาท
อ๋อมีคาถากำกับด้วยเนาะ
นะครับมีคาถากำกับครับนะเบี้ยแก้มหิทธิรุ่นแรกนะครับ
นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะของพระอาจารย์พลนะครับ
นะครับ อันนี้ก็มีจำนวนการสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวเหมือนกัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
ตัวครับ
ครับ ถือว่าไม่มาก
ไม่เยอะครับเราออกไม่เยอะนะครับ อันนี้คือว่าออกเพราะว่าลูกศิษย์เรียกร้องมานะครับ อยากได้เบี้ยแก้ของวัดเกินกฐินนะครับนะพระอาจารย์ก็เลยอ่ะออกสักหนึ่งหนึ่งรุ่นก่อน
อ๋อ ครับ ครับอื
นะครับ นะ
ม
เบี้ยแก้มหิทธินะครับ
ก็สามารถมาบูชาที่วัดหรือติดต่อทางเพจวัด
นะครับหรือ ใช่ครับในเพจวัดนะครับ ชื่ออ่ารายการวัตถุมงคลพระเครื่อง
อ่า ครับหรือช่วงไลฟ์สดก็มีเนาะ
หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน ใช่ครับไลฟ์สดก็จะมาช่วงเที่ยงนะครับ ถึงบ่ายสองนะครับแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมีหกโมงเย็นถึงสองทุ่มบ้างนะครับ
อืม อ๋อ ก็ไลฟ์สดทุกวันใช่ไหม
ไลฟ์สดทุกวันครับถ้าไม่มีภารกิจอย่างอื่นนะครับ
ช่วงเที่ยง ช่วงพักเที่ยงเนี่ย
ใช่ครับช่วงเที่ยงถึงบ่ายสอง
แล้วเสาร์อาทิตย์มีไลฟ์สดไหม
เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะมีอ่าหกโมงถึงสองทุ่มนะครับหรือว่าเที่ยงถึงบ่ายสองก็แล้วแต่
อืม ครับ
โอกาสแล้วแต่เวลาครับ
อืม นี่นะครับ ท่านใหม่นะครับ ที่ดูแลเกี่ยวกับห้องวัตถุมงคลนะฮะ อันนี้ก็เป็นห้องไลฟ์สดประจำอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับอันนี้เดิมทีเป็นห้องปลุกเสกของหลวงพ่อเดี๋ยวจะเห็นสายสิญจน์ระยงระยางอยู่นะ
นี่นะ อ่านี่ครับเป็นห้องปลุกเสกเก่าของหลวงพ่อนะครับ
เป็นห้องปลุกเสกเก่านะครับพอเรา
แล้วก็เป็นห้องไลฟ์สด
วัตถุมงคลเหลือน้อยเราก็ลงย้าย
เกี่ยวกับวัตถุของวัดนะครับ ท่านใหม่นี้ก็เป็นตัวแทนของวัดนะฮะ เพื่อให้ลูกศิษย์ที่อยู่ไกลๆอะเนาะ
ครับ
มาบูชาในช่วงไลฟ์สดก็ได้นะครับ หรือติดต่อทางเพจวัดก็ได้นะครับ มีหลายแบบนะครับ
มีนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ทันหลวงพ่อทั้งนั้นนะครับนะสำหรับวัตถุมงคล
อืม ครับ
นะส่วนใหญ่ก็จะทันหลวงพ่อแต่ก็จะเหลือแต่ย่อยๆนะครับรูปย่อยเรียกว่ารูปย่อย
ครับ นี่ก็เป็นห้องปลุกเสกเก่าใช่ไหม
ใช่ครับห้องปลุกเสกเก่าของหลวงพ่อ
ห้องปลุกเสกเก่าของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ ทันหลวงพ่อทั้งหมดนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
นี่ฮะ สามารถติดตามในไลฟ์สดหรือในเพจวัดทักมาหาเขาได้นะครับ เนี่ยก็จะมีช่วงไลฟ์สดนะครับ มีทั้งพระบูชาด้วยนะครับ มีพระเครื่องเครื่องรางของขลังที่สามารถบูชาติดกายนะ แล้วก็มีพระบูชาที่บ้านก็มีนะครับ นี่ครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนอีก อีก
ก็สำหรับลูกศิษย์ที่จะเข้ามานะครับศึกษาเรื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับก็แนะนำให้ดูตามชมรมนะครับนะดูตามชมรม
ครับ
นะครับพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนนะครับหรือติดตามที่ช่อง Sornor Channel นะครับของ
ครับ
พี่สนิทเครือแดงนะครับซึ่งท่านเป็นรองประธานชมรมพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนนะครับท่านก็จะได้ให้ความรู้นะครับความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อในรุ่นต่างๆนะครับนะเอกลักษณ์ของวัดนะครับหรือว่าตำหนิ
ครับ ครับ อืม ครับ
วัตถุมงคลต่างๆเนี่ยว่าสมควรดูตรงไหนอันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับก็ติดต่อได้ที่ช่อง
ครับ
Sornor Channel
ครับ
นะครับ
ก็ขอขอบคุณท่านใหม่มากเลยครับที่มาให้ ความรู้ด้าน วัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนครับ แล้วก็ที่สำคัญมา แนะนำตะกรุดไตรมาสหกห้าของพระอาจารย์ภณ เขมปัญโญนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็จะได้เข้าใจนะว่า
ครับผม
ตะกรุดรุ่นนี้ สร้างจำนวนกี่ดอกต่อโค้ดอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับ
ก็ขอขอบคุณมากครับ คุณใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ